ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์นะฮะ แล้วก็กลับมาพบเช่นเคยนะครับ กับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลกับผมฟีรัศนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะครับ ที่ยังคงกลับมาอัปเดต ข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงข่าวประเด็นร้อนๆในวงการบันเทิงด้วยนะฮะ วันนี้นั้นมีข่าวเรื่องอะไรบ้างติดตามกันเลยดีกว่าครับในช่วงของบันเทิงออนสเตจไปกันเลยฮะ
แฟนคลับแห่ต่อแถวรอกันตั้งแต่ช่วงเช้า ลิซ่า แบล็คพิงค์และพัคโบกอม ระดับโลกออกงานคู่ ครั้งแรกที่เมืองไทยในฐานะ Global Brand Ambassador ของแบรนด์ Celine เปิดตัวสวยหล่อสวมแบรนด์หรูกับการร่วมงานเปิดตัวช็อปใหม่เมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ ซีลีนสยามพารากอนชั้น เอ็ม เรียกเสียงกรี๊ดและงมห้างแทบแตกกับการปรากฏตัวในลุคสวยหล่อฉ่ำสวมแบรนด์แฟชั่นหรูจรดเท้า เริ่มที่พัคโบกอมเดินเปิดตัวเป็นคนแรก ด้วยลุครอยยิ้มสุดอบอุ่นสมฉายาแฟนหนุ่มแห่งชาติ โบกมือทักทายแฟนคลับรอบทุกสารทิศ ตามมาด้วยลิซ่า แบล็คพิงค์สาวน้อยที่ทรงอิทธิพลระดับโลกอวดโฉมในชุดสุดเปรี้ยวแซ่บกับแจ็คเก็ตและมินิสเกิร์ตลายเสือดาวจาก Collection Women Summer สองพันยี่สิบสี่ ปนความเท่ด้วยทรงผมประบ่าดัดหยิกเบาๆ ทันทีที่เดินมาถึงได้ยกมือไหว้อย่างสวยงามและฉีกยิ้มสดใสสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เชื่อว่าทุกคนคงอิ่มเอมไปด้วยความอบอวลหัวใจอย่างแน่นอน จากนี้แล้วลิซ่าและพัคโบกอมจะปรากฏตัวร่วมงานไหนกันอีก ต้องมารอติดตามกันค่ะ
และในช่วงคนดังออนสเตจวันนี้นะฮะมาอัปเดตกันสักหน่อยครับผมกับพระเอกหนุ่มอย่างคริส พีรวัสครับที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนั้นผันตัวมาเป็นศิลปินเต็มตัวครับเจ้าตัวบอกครับว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องสายตาที่ถลอกก่อนหน้านี้นั้นนะครับดีขึ้นมากๆแล้วครับแพทย์บอกว่าต้องอยู่ไปกับมันตลอดชีวิตครับ
ก็ไม่ได้มีอาการป่วยจากมันแล้วครับ แต่ว่าเวลาที่นอนน้อยมากๆ คือนอนไม่ถึงหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตื่นมาจะลืมตาไม่ค่อยขึ้น ตาจะเป็นอย่างเงี้ยครับ คือตอนนี้รู้สัมผัสได้เองว่าเหมือนเวลาเจอแสงแรงๆอะครับ ลืมตาไม่ขึ้นแล้ว ตาจะแทบจะปิดหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เคยเป็นแผลกับตาขาวครับ มันเลยทำให้กระจกตาเรา sensitive มากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยครับ คือคุณหมอบอกว่าเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว ไม่มีดีขึ้น ตื่นมาตาแห้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องหยอดตาตลอด ตอนนี้แค่ maintain มันครับ maintain ให้มันไม่ไม่กลับมาเป็นแผลอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับคู่จิ้นคู่นี้ดีกว่าครับผมนั่นก็คือแม็กและก็นัทครับที่ล่าสุดเนี่ยซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนนั้นเพิ่งลาจอไปครับแต่แฟนๆนั้นนะฮะก็เรียกว่ากระแสตอบรับดีอย่างมากเลยทีเดียวครับกลับไปดูย้อนหลังและก็พูดถึงกันเยอะมากๆเลยทีเดียวครับเจ้าตัวเปิดใจครับว่าปลื้มอย่างมากครับพร้อมอัปเดตครับว่าปีหน้านั้นนะฮะมีผลงานอะไรให้ชมกันบ้างครับ
แฟนๆก็ยังคิดถึงกันอยู่เลยนะเพราะได้อ่านแบบในโซเชียลต่างๆนะครับผมสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ตลอดเลยนะครับผมดื้อเฮียก็หาว่าซนนะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
YouTube Mandee Channel ครับผมไอชีก็มีครับ
ได้ครับบางทีผมเปิดส่องในแท็กยังเห็นแบบแฟนๆใหม่ๆก็มีเข้ามาแวะชมเหมือนกันนะครับผมก็อยากจะบอกว่ายังรับชมได้อยู่เรื่อยๆเลยครับผม
ครับ ครับ
ก็มาดูความสัมพันธ์ของเฮียอีกับน้องเดียวกันครับ
ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ฮะระหว่างรอ Two Worlds ครับ
ก็ช่วงนี้ก็มีอีเวนต์แล้วก็มีเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนอะจาก fan meeting นะครับผมก็จริงๆแล้วพอไป
อ่ะใช่ครับ
fan meeting ต่างประเทศก็เหมือนได้ชาร์จแบตพลังงานเราด้วยครับผมได้เจอแฟนๆชาวต่างชาติเนอะก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆสนุกมากๆนะที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื ม ใช่ ใช่ครับเหมือนแบบเวลาเจอแฟนๆแต่ละประเทศแฟนๆเขาก็จะมีความน่ารักที่แบบว่าไม่เหมือนกันใช่แต่ว่ารวมๆแล้วน่ารักมากครับผม
ครับ
สำหรับแฟนๆ นะฮะปีหน้าก็เตรียมชมผลงานเรื่องใหม่ของทั้งคู่ได้เลยนะฮะกับแม็กและก็นัทนั่นเองครับก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ